ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ติดตามรับฟังเสียงธรรม จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม ประจำจังหวัดพิษณุโลก คลื่นความถี่ 89.25 เมกะเฮิรตซ์และคลื่นความถี่ 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นสถานีวิทยุประจำจังหวัดพิษณุโลก โลก ของความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันหรือ โลกของความเป็นอยู่ ทุกคนก็จะมี เอกลักษณ์ ที่ คล้ายๆกัน อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไรนัก เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมหรือพื้นฐานการ สร้างชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นมา ไม่เหมือนกัน ภาษาธรรมะท่านเรียกว่ากรรม กรรมนี้ก็คือคนสร้างมา ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีสิ่งเน้น มีสิ่ง เพิ่มเติมเข้ามาในภายหลังเนี่ยจากพฤติกรรมความเป็นอยู่ทางสังคม มันก็ไม่เหมือนกัน มีอะไรที่แตกต่างกัน ก็คือต้นทุนทางสังคมเนี่ย แต่ละคนมีไม่เท่ากัน เพราะนั้นจึงมี ศีลธรรมเข้ามาปรับ สภาพชีวิต ให้ดูเหมือนว่า ชีวิตที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จในเบื้องต้น แล้วก็ความสุขสบายในท่ามกลางและความพ้นทุกข์ในที่สุด มันก็ต้องมีขั้นตอนกันว่าปฏิบัติอะไรปฏิบัติอย่างไหนทำอย่างไร ชีวิตจึงจะผ่านพ้นไป เป็นเรื่องๆ เป็นระยะระยะหรือ เป็นภาคส่วน เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีพื้นฐาน การให้ ภาษาพระท่านเรียกว่าทานคือการให้ คนเราอยู่ร่วมกันในสังคมถ้าไม่มีการให้กันเนี่ย มันลำบากอยู่ นะลำบากทั้งผู้รับ หรือผู้จะรับหรือผู้จะให้การให้ก็มีหลากหลาย ให้เวลาให้ ความรู้ให้คำแนะนำพร่ำสอน มันต้องมีเวลานะโยมนะ รวมถึงการให้สิ่งของให้ความเป็นอยู่ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการให้โอกาสคน การให้โอกาสคนเนี่ยสำคัญ คนเราที่เติบโตได้เพราะมีโอกาส แล้วโอกาสที่เราได้เนี่ยเราก็ต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ ไม่ใช่ว่ามีโอกาสแล้วก็มัวประมาทเลินเล่ออยู่ไม่ยอมไขว่คว้าโอกาสนั้น และมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเลยโยมตลอดชีวิต โอกาสบางโอกาสเนี่ยเกิดขึ้นครั้งเดียว ตลอดชีวิต และต่อไปมันจะไม่เกิดอีกเลย เพราะนั้นอะไรที่ดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยก็ควรไขว่คว้าเอาไว้ เช่นพบคนดี พบสถานที่ดีๆพบครูบาอาจารย์ที่ดีเนี่ย เขาควรที่จะเกาะกลุ่มกันเข้าไว้ เพราะชีวิต อยู่ได้ เพราะความดีหล่อเลี้ยง เพราะนั้นการให้นี่สำคัญนะ ให้สุดท้ายนี่คือให้โอกาสคน โอกาสคนชั่วบางทีมันไม่ได้ชั่วมาโดยกำเนิด ไม่ได้ชั่วโดยสัญชาตญาณหรือไม่ได้ชั่วโดย ตระกูล ที่ส่งเขาให้เกิดมาเป็นคนชั่ว แต่โอกาสของคนที่จะทำความดีเนี่ยบางทีมันก็บอดนะ โอกาสที่คนจะทำความดีบางทีมันก็บอด หมายความว่าทำดีแทบเป็นแทบตายเนี่ยแต่ว่า สิ่งแวดล้อมไม่เป็นใจ ต่อการแสดงบทบาทนั้น มันก็อยู่ในภาวะที่ เขาเรียกว่าภาวะที่บีบคั้น มันก็อยู่ลำบากบางคนถึงตะบะแตก เกิดการทำร้ายร่างกายเกิดการฆ่ากันก็เกิดขึ้น ก็เพราะ โอกาสที่จะทำความดีเนี่ย มันถูกกด มันถูกบีบเอาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือการให้โอกาสคนทุกภาคส่วนโอกาสที่คนความดี โอกาสที่คนทำดีแล้วก็ส่งเสริมให้เขาทำดียิ่งขึ้นไป นะและโอกาสไหนที่ คนจะทำอะไรก็ควรให้โอกาสซึ่งกันและกันภาษาพระท่านเรียกว่าทานการให้ นะให้สิ่งของให้ความเป็นอยู่ ให้คำแนะนำพร่ำสอนให้ ชี้แนวทางให้ในส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับให้ไปเถอะ นะให้ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีให้ไปเถอะไม่เสียหาย นะ แล้วสำคัญที่สุดก็คือให้โอกาสคน นะคนเราไม่ต้องการที่จะเป็นคนชั่ว โอกาสที่จะทำความดีนะมีอยู่ แต่ว่าทำไปแล้วนี่บางที พลังในการทำความดีมันไม่เพียงพอถูกกระทบกระทั่งอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็เป๋ได้ก็ต้องฝึกกันให้โอกาสกันนะโยมนะ ข้อที่สองก็คือเรื่องศีล เนี่ยศีลนี่เป็นข้อกำหนดการอยู่ร่วมกันทางสังคมอย่างผาสุก เราจะอยู่เราจะไป หรือเราจะฝากสิ่งใดไว้เนี่ย ศีล ในการควบคุมพฤติกรรมของแต่ละบุคคลนั้น สำคัญแล้วก็ต้องให้ความสำคัญของคำว่าศีล ศีลรับเอารักษาเอา นะ รับไว้รักษาไว้ถือไว้ นะแล้วก็ให้ความสำคัญไว้อยู่ในจิตในใจเราตลอดไปแล้วเราก็จะ ให้ น้ำหนักว่าชีวิตของเรานั้นเกิดมาเพื่ออะไร เราก็จะอยู่อะไรเพื่ออะไรมันก็จะชัดเจนมากขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่แยกแยะด้วยศีลเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นว่าใครเป็นยังไงอยู่ นะศีลเนี่ยมันแยกแยะ ว่าคนไหนควรคบอะไรไม่ควรคบ นะพระพุทธเจ้าก็ ตรัสสอน ในเรื่องนี้ว่าคนเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่การคลุกคลีกัน นั่นหมายถึงว่าจะรู้ว่าคนไหนมีศีลหรือไม่มีเนี่ยอยู่ในการคลุกคลีกัน คนไหนจะโหดร้ายคนไหนจะมีเมตตาคนไหนจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนไหนจะมีความจริงใจต่อกัน หรือคนไหนจะสื่อสารด้วยความจริงใจหรือคนไหนจะใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ย มันก็อยู่ด้วยการคลุกคลีกัน ภาษาพระท่านเรียกว่าศีล แล้วศีลนี่แหละมันทำให้เราเนี่ยสงบ ทำให้เราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุข ทำให้เราเป็นคนปกติได้ บางทีชีวิตของเราไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ นะนั่งๆอยู่ก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไร มาป่วนๆอยู่ นะป่วนกวนใจป่วนนู่นป่วนนี่ แต่ถ้าหากว่าเรารักษาศีลดีเนี่ย โอ้ยมันก็จะช่วยเราได้เยอะเลยโยมไปอยู่ป่าเทวดาก็คุ้มครอง ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ ไม่ลำบากโยมนะ โบราณท่านว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นเนี่ยคนมีศีล นั้นก็พากันสมาทานพากันถือเอารับเอา แล้วก็นำไปขยายผลในการอยู่ร่วมกันทางสังคมให้มาก และสุดท้ายก็คือเรื่องของสมาธิ สมาธินี่เราต้อง ตั้งใจรักษา ความสงบ ตั้งใจศึกษาแนวทางความสงบให้ชัดเจนมากขึ้น ว่าทำวิธีไหน ใจเราสงบเนี่ยให้พยายามสังเกตดูอยู่ เมื่อใจสงบเมื่อไหร่นั่นหมายถึงเราเข้าถึงสมาธิ โยมบางคนอาจจะมี เสียงกล่อม เสียงเพลงกล่อมเล็กๆน้อยๆแล้วทำให้จิตสงบ จิตสงบนิ่งนั่นน่ะสมาธินะโยมนะ เราจะสังเกตว่าสังคมที่เขาใช้ดนตรีประกอบเนี่ยเพื่อทำให้จิตสงบจิตสบายเนี่ย ก็จะไปทางมหายานเช่นทิเบตญี่ปุ่นเหล่านี้เป็นต้นนะโยมนะก็จะมีเพลงประกอบ เบาๆฟังแล้วก็ผ่อนคลาย เนี่ยเขาเรียกว่าเข้าถึงสมาธิ แต่สมาธิจะอยู่นานหรือไม่นานนะโยม อยู่ที่การผ่านจากจุดนี้ไป นะบางคนอาจจะทำงานหนักๆหน่อย เวลานั่งก็จะมีความรู้สึกว่าเพลียพอเพลียแล้วจิตมันจะนิ่งไม่คิดอะไรนั่งแล้วหลับเลยเนี่ย อันนี้ก็สมาธิเหมือนกันโยมนะแต่ว่าเป็นสมาธิหลับโยม ไม่ใช่สมาธิตื่น นะถ้าหากว่าเราจะรู้เราก็ต้องตื่นนะโยมนะ สมาธิหลับเนี่ยคือสมาธิไม่รู้ แต่สมาธิตื่นเนี่ยเป็นสมาธิที่รู้โยมก็ตื่นเอาไว้ อย่าไปหลับ บางคนไม่ใช่หลับธรรมดาหลับไหลโยมหลับไม่รู้เรื่อง นะใครหามาไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องโยมอันนั้นก็ สมาธิหลับนะ คือไม่ค่อยจะรู้อะไร แต่ถ้าหากว่าสมาธิตื่นเป็นยังไงโยม โยมฟังธรรมะอยู่ดีๆนะโยมนะจิตก็หลับไป และจิตโยมก็จะมีเซนส์พิเศษนะ จะมีอะไรเกิดขึ้น ในสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นข้างเคียงเราจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยเราจะรู้มันจะมีเซนส์พิเศษรับรู้เนี่ยเขาเรียกว่าหลับในสมาธิ ก็คือกลายเป็นผู้ตื่นรู้ ไม่ใช่รู้แล้วตื่นนะโยมนะตื่นรู้ มันโพลงอยู่ข้างในโยม คือหลับเฉพาะร่างกายแต่จิตใจเนี่ยมันรับรู้โยมนะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นเชิงบวกดีโยม นะ แล้วก็บางคนก็สวดมนต์ นิ่งจิตใจสงบนี่ก็เป็นสมาธิได้ ขอให้ถึงความสงบเถอะ โยมจะถึงด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ โยมจะพรรณนาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือจะ เพ่งอ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อมันสงบเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งเหล่านั้นโยมก็เข้าถึง เช่นอ่านหนังสือจิตสงบมาก โยมก็อ่านรู้เรื่องทำความเข้าใจอย่างชัดเจน นะทำงานโดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเนี่ยเครื่องจักรมันก็จะไม่ทำร้ายเราโยมนะ เช่นกำลัง สอยเข็มอยู่เข็มก็จะไม่แทงมือเราเงี้ยทำงานกับของมีคมก็จะไม่บาดมือเราเงี้ย มือก็ไม่ขาดนิ้วก็ไม่ขาดอย่างเงี้ยโยม มันเป็นสมาธิเหมือนกัน นะเพราะถึงจิตสงบแล้วมันจะตั้งมั่นพอตั้งมั่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีพลัง เพราะฉะนั้น โยมจะไปมองข้าม เรื่องของสมาธินะ หรือในขณะเดียวกันโยมเดินเนี่ยเดินด้วยสมาธิเดินไปจิตมันนิ่งโยมนะ จิตมันนิ่งเดินไปมันก็ไม่เหนื่อยโยม และประเภทที่เดินเดินไปแล้วสะดุดอะไรหัว ล้มฟาดโน่นฟาดนี่เป็นไงอันนี้ไม่มีสติโยมเดินไปเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าเดินด้วยสมาธิเนี่ย มันสงบ จะเดินอยู่ชายเขาจะเดินอยู่ชายทุ่งชายนาชายน้ำ รวมถึงชายทะเลเดินเพลินๆจิต นิ่งๆสงบสงบ นะนึกอยากจะนั่งโยมก็นั่ง นั่งให้มันสงบ ฟังเสียง เขาเรียกอะไรฟังเสียง ลม นะฟังเสียงน้ำ หรือไม่ก็ฟังเสียง นก ที่ร้อง หรือเสียงใครอะไรก็แล้วแต่ฟังแล้วก็ จิตคิดให้เป็นกุศลเข้าไว้แล้วก็นิ่งๆสงบใจมันสบายๆเนี่ย มันจะมีพลังนะโยมนะเป็นสมาธิเบื้องต้น โยมไปทำเถอะดี นะเพราะนั้น ก็ขอฝากญาติโยมเอาไว้ว่า พื้นฐาน เริ่มต้นตั้งแต่การให้ ต้องมีโยม นะ ให้ความรู้ให้แนวทางให้สติปัญญา นะรวมถึงการให้ธรรมทานให้ธรรมะเป็นทาน นะให้สิ่งของบริจาคสิ่งของทำบุญใส่บาตรและสุดท้ายคือการให้โอกาสคน นะควรมีไว้ให้มากๆแล้วก็เรื่องของ ศีลโยม ศีลเนี่ยก็ดูแลเรื่องความประพฤติ โดยการ ตั้งสติระลึกรู้ให้ดีว่าชีวิตของเราเนี่ยอย่าเผลอไผลอะไรได้ง่าย คนที่เผลอไผลมันก็ประมาท ความประมาทเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุทันที เขาเรียกว่าอุบัติเหตุชีวิต ถ้าก็โยมขึ้นรถก็อุบัติเหตุทางรถถ้าเดินก็อุบัติเหตุทางการเดินอยู่ นะเพราะความประมาทเนี่ยสำคัญนะโยมนะ ก็รักษาศีลรักษา พฤติกรรมการอยู่ร่วมกันทางสังคมให้มากโยม สังคมช่วงไหน มีอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะศึกษาทำความเข้าใจทำความรู้ให้ชัดเจน อย่า คิดเองเออเองโยมนะศึกษาให้รอบด้าน และสุดท้ายของเรื่องสมาธิ มีมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะโยมนะเพราะนั้นใน โอกาสนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ มีจิตอันดีงามดีแล้ว ทำความสงบให้เกิดขึ้น ทำความสง่างามให้เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็เราก็จะได้รับการเชิดชูได้รับการยกย่อง และได้รับการปกป้องปกปักรักษาจากเทวดาที่รักษาชีวิต เริ่มตั้งแต่วันเกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดของญาติโยม นะก็ขอพลานุภาพ ความเชื่อความตั้งมั่นในพระรัตนตรัย จงปกปักรักษาโยมเป็นกำลังใจให้กับโยมผ่านวิกฤตชีวิต ในแต่ละวันแต่ละวันไปได้ แล้วก็เห็นทางสว่างทางแห่งความพ้นทุกข์ทางแห่งความอุดมสมบูรณ์ โชคดีมีสุขพ้นทุกข์ปลอดภัย ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร